ช่อดอกไม้นะคะ เพื่อแสดงความยินดีครึ่งชั่วโมงจะได้ดูแล้ว
ครับ ฝากหนังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ ฝากภาพยนตร์นะครับหลานม่ากับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นภาพยนตร์ บทอ่าได้เป็นนักแสดงนำเรื่องแรกของผมนะครับที่ที่มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์นะครับแล้วก็เป็นการ ที่ผมได้ลองทำหลายๆอย่างมากก็ ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานอีกหลายๆคนเลยครับทีมงานอยู่ที่นี่ด้วยขอบคุณทาง GDH ของคุณพิพัฒน์นะครับผมก็ ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่มากอยากให้ทุกคน ได้เข้ามาดูแล้วก็ได้เข้าไป ซึมซับบรรยากาศวัฒนธรรมอะไรต่างๆแล้วเหมือนกับว่าผมว่ามันเป็นหนังที่ มัน สำหรับตัวผมเองนะครับผมผมได้กลับไปไปไปทบทวนอะไรหลายๆอย่างกับกับชีวิตของตัวเองกับครอบครัวของตัวเองอะไรเงี้ยได้กลับไปใส่ใจ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ในครอบครัวได้เข้าใจคนหลายๆคนในครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าผมดูหนังเรื่องนี้จบแล้วผม เป็นคนที่ดีขึ้นเลย
โอ้โห
ก็เลย อยากให้ทุกคนได้แบบ ไปลองเหมือนกับว่าดูดูหนังเรื่องนี้แล้วอยากรู้ว่าทุกคนเหมือนกับว่าจะได้ความรู้สึกอะไรกลับบ้านไปครับฝากหลานม่าด้วยครับวันที่สี่เมษายนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ มีคนถามว่าอาม่าขึ้นมาดูหรือเปล่าวันนี้
อาม่าตอนแรกจะมาครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วตื่นคนก็เลยไม่มาครับแต่ว่าเขามีนัดครอบครัวใหญ่ทั้งบันไดวันที่ห้าครับ
ทั้งบันไดนั้น
เหมาโรงครับบ้านผม
ทั้งบันไดนั้นอย่าใช้คำว่าบันไดค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้องโถงคฤหาสน์นะคะและบันไดวนนะคะเขานัดกันมัน
โอ้โห ใช่เขาไปเหมาโรงดูกันเองครับเขาเขินคน
โอเค งั้นเดี๋ยวไปรอดูว่ามาดูแล้วจะเป็นยังไงนะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแฟนคลับที่น่ารักนะคะพี่น้องสื่อมวลชนที่อยู่ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์แห่งนี้นะคะไตเติ้ลกิติพัฒน์ทองบวกนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนให้ความสนใจแล้วก็รอชมกันอยู่เยอะมากๆเลยนะคะเอาไหนใครรอชมหลานม่าขอเสียงหน่อยสิคะ
ได้ครับ ได้ครับ
มีคนงานในบ้านสัมภาษณ์สมาชิกในครอบครัวเองนะคะ โอเค เราเริ่มจากพี่เก้งพี่วานโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้กันดีกว่านะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะที่หนังเข้าฉายจากวันแรก มีคำถาม
เอ่อความประทับใจใช่ไหมคะ ประทับใจ เนี่ยแหละค่ะ ประทับใจใน ทีมงานทุกๆคนเลย
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจในตัวพัฒน์ประทับใจในตัวนักแสดงทุกๆคนที่มาร่วมกันสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ คือพี่เนี่ยทำหนังมาปีนี้น่าจะปีที่น่าจะยี่สิบแล้วอะ
ค่ะ
คือคือเป็นงานที่เราทำเองด้วยเราก็อินด้วยมีความรักในงานด้วย แต่ว่า หนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ตอนดู first cutting ตอนดู first draft อะพี่ร้องไห้หนักมาก ไม่เคยร้องขนาดนี้มาก่อนเลยในการทำหนังมา ยี่สิบ ปี แต่ว่าไม่ใช่ร้องเพราะความเศร้า มันเป็นการร้องทั้งความ ประทับใจในการเดินทางของของทุกๆคน
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจในตัวเนื้อหาของหนัง เหมือนกับเราก็เป็นคนดูคนหนึ่งเนี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจที่เราดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วแทบจะทำให้เรากลับเข้าไปเข้าเข้าใจชีวิตครอบครัวตัวเองดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ก็ ภูมิใจนำเสนอแทนแทนทุกๆคนเลยอยากให้ความรู้สึกนี้ไปถึงคนดูทุกๆคนด้วยค่ะ
ซึ่งสองทุ่มเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กันนะคะว่าความรู้สึกของพี่วานจะตรงกับคนดูในที่นี้หรือเปล่านะคะพี่เก้งล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะอะไรคือความประทับใจในโปรเจกต์นี้คะ
ทีมทีมที่ทำขึ้นมาครับเป็นความประทับใจของผม ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องหนึ่งอ่ะมันทำยากฮะการที่จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นมาเจอกันอ่ะมันอาจจะเป็นโชคชะตาที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะฮะแล้วก็การที่กลุ่มคนกลุ่มนี้เขามาเจอกันเจอกับพี่วันเจอกับคนเขียนบทเจอกับทุกๆคนแล้วมันเกิดมาเป็นงานหนึ่ง
ค่ะ
ที่ดีมากอ่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเป็น เป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับการทำหนังของผมนะครับ
ค่ะผมจะประเมินพี่วันพี่เก้งด้วยนะคะความรู้สึกของโปรดิวเซอร์ที่มีต่อโปรเจกต์นี้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมาถึงคุณพัฒน์ผู้กำกับบ้างเขาบอกเป็นผู้กำกับที่ต้องจับตามองคือแบบที่สุดแล้วนะคะในปีนี้นะคะ พัฒน์เนี่ยใช้เวลากว่าสามปีเต็มเพื่อภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องนี้เลยในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรอยากบอกคนดูทีมงานแล้วก็ทีมนักแสดงที่ยืนอยู่ตรงนี้บ้าง เยอะไหมคำถาม
มาก
เยอะมากเอางี้ก่อนภาพยนตร์เรื่องนี้สามปีเรารู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ที่มันจะได้ฉายให้ทุกคนได้ดูแล้ว
จริงๆตอนแรกตื่นเต้นมากเลยฮะสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือการต้องเดินพรมแดงจาก ตรงนั้นมาตรงนี้อะไรเงี้ยผมก็ถามบิวกิ้นว่าต้อง inner ยังไงอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าต้องยังไงคือแบบ
แล้วแล้วแล้วกินต่อว่าไงให้ใช้ inner ไหน
มันมั่นครับเดินมั่นมั่น
มัน
ซึ่งมันยากมากเพราะผมไม่ใช่คนมั่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ชุดขนาดนี้นะคะพัด
อ๋อ
ก็ต้องมั่นประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
เป็นปกติ
มันถึง inner ตอนเดินใช่ไหม
ครับก็จริงๆถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้โชคดีก่อนที่จะมาตรงนี้ครับผมได้มีโอกาสดูได้เจอทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเข้าไปดูรอบก่อนหน้านี้ตอนสี่โมงเย็นนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่ได้เห็น reaction เขาหลังจากออกจากโรงมาอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ มันมันให้ความรู้สึกว่า พวกเราทั้งหมดเนี่ยครับตรงนี้แล้วก็ทีมงานนะทำหนังเรื่องนี้ออกมา โดยความตั้งใจที่สุดแล้วอะไรเงี้ยจากมันเป็นชิ้นส่วนของชีวิตของแต่ละคนที่เล่ามันออกมาแล้วก็เล่ามันออกมาเป็นหนังเรื่องนี้
ค่ะ
ซึ่งผมรู้สึกว่าในวันนี้ พอมันถูกฉายไปให้ทุกๆคนได้ดูครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นหนังของทุกคนแหละ แล้วก็
อืม
แล้วก็ รู้สึกความรู้สึกยังไง ดูแล้วชอบไม่ชอบอะไรยังไง ผมรู้สึกว่ามันมันสุดท้ายมันความตั้งใจที่พวกเราทุกคนอะ เหมือนฉีกชีวิตของตัวเองออกมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ให้ทุกคนเห็น
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนรับมันไว้ แล้วก็รู้สึกยังไงก็มาบอกกันได้ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้กำกับคุณพัฒน์บุญนิธิพัฒน์ด้วยนะคะ อีกคำถามหนึ่งพัฒน์อยากจะบอกอะไรกับทีมงานแล้วก็ทีมนักแสดงที่ยืนอยู่ตรงนี้บ้าง เนี่ยทีมงานก็ยืนอยู่ตรงนี้ออกมาหลังจากรอบมาตอนเย็นนะคะ หลังจากวันที่ปล่อยโปสเตอร์แล้วก็ trailer เนี่ยจนวันนี้หนังจะเข้าฉายแล้ว ซึ่ง feedback เนี่ยอยากจะรู้มากว่าทีมนักแสดงต้องเจออะไรบ้างนะคะ เราเริ่มจากคนที่อยู่ไกลที่สุดก่อนดีกว่านะคะ พี่เจียซึ่งก็คือกลับมาจากประเทศอังกฤษ อยากทราบว่า feedback จากไทยเนี่ยมันข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาพี่เจียยังไงบ้างคะ อ่าสักครู่นะคะเดี๋ยว
เอาแบบระดับส่วนตัวก่อนนะคะ
ค่ะส่วนตัวก่อน
ส่วนตัวก็คือเพราะว่าไม่ได้เล่นหนังมาตั้งเจ็ดปีเพื่อนฝูงก็แบบว่าโอ้ดีใจ
ค่ะ
มีเพื่อนฝรั่งก็คือจริง ๆ อยากจะมาด้วยบอกเพื่อนจะมากาล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่รอบข้างตื่นเต้น
ค่ะ
แล้วก็พอเจได้ยินว่าจะมีคนเอาหนังเรื่องนี้ไปจัดจำหน่าย
ค่ะ
เจก็มีความรู้สึกว่าโอเค มันน่าจะไปในระดับ global แน่ๆ เอเชียไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เพราะว่าแฟนคนแถวนี้นี่ก็เยอะมาก
อ่า
แต่ว่าทางยุโรปทางอเมริกานี่กำลังลุ้นค่ะ ว่าจะไปยังไงก็เขาก็ตื่นเต้นกันดีคนที่จำได้ก็ทักกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
เสีย ก็เดี๋ยวพี่เจจะรับเป็น brand am global ทางด้านนี้ให้
โอ้ได้นะคะ สัญญานะคะ
เอานะ ก่อนโอเคโอเคจากพี่เจียนะคะมาที่คนต่อไปบ้างอันนี้ชาว inter fan เยอะมากแน่ๆน้องตู feedback ที่เราเราได้ยินเราได้ได้เห็นมาโดยเฉพาะ inter fan เขา feedback ยังไงกับเราบ้างคะ
ก็ คือ feedback ล้นหลามมากๆค่ะแฟนคลับ hype กันหนักมากคือแค่ แค่เป็นรูปนิ่งหรือว่าเป็นคลิปอะไรสั้นๆนะคะทุกคนคือแบบทวีตคือ hype กันแบบสุดๆเลยค่ะก็
พร้อมใช่ไหมพร้อมแชร์ด้วย
พร้อมมากแล้วคือ inter fan คือมาบางประเทศเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมีโอกาสได้ดูไหมแต่ว่า
ค่ะ
เขาก็ตื่นเต้นมากค่ะเหมือนเหมือนกำลังจะได้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆค่ะทั้งต่างประเทศแล้วก็แฟนคลับไทยด้วยค่ะที่ให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็รวมไปถึงคนนอกด้วยที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับอะค่ะก็คือกระแสตอบรับดีมากๆอาจารย์ที่คณะคือ
อ่า ค่ะ
ถามกันใหญ่บอกว่า
เลยเหรอ
เหมือนเพิ่งรู้ว่าหนูเป็นนักแสดง
ลักษณะ
ใช่ทุกคนก็คือตื่นเต้นมากแบบต้นตะวันเธอหนังเธอมันน่าดูมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบดีใจค่ะที่แบบเหมือนกระแสมันไปถึงคนด้านนอกด้วย
แล้วก็ไปถูกครอบคลุมจริงๆเนาะ
ใใช่ค่ะทุกวัยเลยตั้งแต่
แม้กระทั่งคณาจารย์
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องตูนะคะ มาที่คุณเพียกบ้างนะครับคุณเผือก
ครับผม
พลิกบทบาทสุดๆโอ้เรื่องนี้มีหลายคนคอมเมนต์ที่ฉันเห็น
เหรอครับ
ว่าทำไมแบบว่าเฮียเผือกมาแนวจริงจังมันจะต้องมีอะไรแบบไม่ชอบมาพากลแน่นอน
อ่า อย่าเพิ่งสงสัยในตัวผมครับ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback ที่คุณเผือกได้ยิน
ครับ ก็ ผมเองก็ค่อยๆได้มีโอกาสรับงานแสดงที่เป็นดราม่าเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาละครเอยหลาย ๆ เรื่องก็จะเอนไปทางดราม่าค่อนข้างเยอะขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันค่อนข้างจะดราม่าแล้วก็ตัวพัดเองก็คาดหวังให้ผมมา entertain คนในครอบครัวหน่อย
เอาเหรอ
ครับแต่พอมันอยู่ในซีนจริง ๆ แล้วบางอย่างมันก็มันก็ไหลไปตามอารมณ์มวลรวมของของซีนก็ ดีใจทุกครั้งที่ ทีมงานไม่ว่าจะละครหรือหนังใดๆก็ตามเชื่อมั่นว่าเราเล่นดราม่าได้
ค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวผมชอบเล่นดราม่ามาก แล้วก็
ค่ะ
มันเหนื่อยน้อยดีฮะไม่ต้องไม่ต้องหัวเราะดัง ๆ ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
พูดจาเสียงเบาๆได้
อ่าฮะ
หยอกเล่นนะฮะมันมีหลายอย่างหลายมิติที่ที่ผมรู้สึกสนุกกับการเล่นดราม่าแล้วก็เรื่องนี้ก็ ผมเองก็ลุ้นเหมือนกันว่าการเป็นหูโสยของผมทุกคนจะรู้สึกยังไง ซึ่งส่วนตัวผมสนุกกับมันมาก การกำกับของพัด casting ทุกคนนะครับ เวลาเราเข้าไปเล่นในหนึ่งซีนมัน
ค่ะ
dynamic ของมัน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 จริงๆ ในแง่ของนักแสดงนะครับมันท้าทายในการถ่ายทำทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
ก็รอดูเหมือนกันน่ะ ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นไหมอยากดูใช่ไหม
ไล่ถามทุกคนว่าเป็นไงบ้าง feedback เป็นไงบ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเข้าไปดูครับ
โอเคเดี๋ยวเราติดตามนะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ มาที่พี่คนโตค่ะพี่ดูนะคะเป็นยังไงบ้างคะคือพอ trailer มันออกมาตั้งแต่รายชื่อนักแสดงแล้วล่ะค่ะมันก็มีเสียงแบบกระหึ่มบอกว่าถ้าเป็นระดับพี่ดูสัญญาเนี่ยแสดงว่าหนังมันต้องดีมากแน่ๆและพี่ดูเองก็จะต้อง ทำออกมาได้อย่างดีมากๆกดดันไหมคะเรื่องนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆพี่ดูจริงๆ
เออช่วยกระพือข่าวนี้ให้มันดังๆไป ทั่วๆเลยนะครับผมยินดีจะได้ไปทำคุณภาพให้กับทุกเรื่องเหมือนกัน เอ่อผมมีความรู้สึกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มัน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 ถูกอินทำให้ผมอินได้ตั้งแต่การพูดคุยกับพัดแล้ว
ค่ะ
แล้วพอเราทำงานกันไปเราเป็นเหมือนครอบครัวขนาด trailer ที่ออกเราก็คุยกันในหมู่นักแสดงกับพัดกับทุกคนว่า พี่ชอบแบบหนึ่งหรือแบบสองผมว่าแบบสองมันอย่างนี้แบบหนึ่งมันอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
คือเราอินกับงานมันเหมือนเป็นงานของครอบครัวเราอะ
ค่ะ
ที่ที่จริงๆก็ไม่ใช่หน้าที่แต่ว่าก็ก็เสนอความเห็นกันอย่างอย่างสนุกสนานทุกคน
ค่ะ
เอ่อผมมีความรู้สึกว่าด้วยวัยของผมอะในเรื่องและจริงมันก็คล้ายๆกัน ถ้ามนุษย์เดินทางไปจนถึงอายุขัยหนึ่งแล้วไม่ไปไหนซะก่อนเนี่ยคุณจะได้เป็นทั้งลูก และคุณก็จะเป็นทั้งพ่อหรือแม่
ค่ะ
แล้วคุณก็จะมีทั้งลูกและคุณก็จะมีพ่อหรือแม่ที่อายุมากแล้ว
ค่ะ
ไอ้กลไกต่างๆเหล่านี้มันมันมันสะท้อนใส่ตัวเราทั้งบนทั้งล่าง และก็น่าสนใจว่าแล้วเราจะมองเรื่องต่างๆให้คุณค่าให้เวลาให้ความสำคัญในระดับไหนแล้วจะได้อะไรตอบแทนก็อาจจะเป็นสิ่งที่หนังเรื่องนี้กำลังจะชี้ให้เห็นก็ได้
พี่ดูสัญญาคุณากรนะคะ ก็คือแชร์ได้เลยนะคะ ทีม พี อาร์ เตรียมได้เลยนะคะเมื่อสักครู่นี้ปกไปเรียบร้อยเลยนะคะ บนล่างที่พี่ดูบอกนะคะ แล้ว feedback นะคะพี่ดู feedback ที่มันมามาถึงพี่ดู
ในคนรุ่นผมเขาก็จะคุยกันว่าเรื่องนี้มันบังคับดูอยู่แล้วครับจริงๆนะครับคนที่อินกับครอบครัวความสัมพันธ์ของไม่ลุงป้านะอารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งแล้วแล้วเหมือนกับเราเคยได้เรื่องราวดีๆจากผู้ผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่พ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
ที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องครอบครัวเรานี่หว่าเราต้องดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคแล้วพี่มดล่ะคะ
ค่ะ
ในในเรื่องรับบทเป็นภรรยาของพี่ดู
เป็นภรรยาพี่ดูจริงๆตั้งแต่วันที่เริ่มมีมีภาพออกงานบวงสรวงของหนังแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีดึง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 มาในทางโซเชียลก็ไม่ได้ถาม สุขทุกข์อะไรเรามากถามถึงว่าเล่นกับน้องบิวกิ้นเหรอ และทุกครั้งที่ถามบิวกิ้นเป็นไง
ประเด็นไปทางนั้น
ถ่ายรูปมาให้ดูบ้างสิบอกถ่ายไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยถามถึงพี่มดเลยอะค่ะ
ค่ะ
จะถาม feedback
ซึ่งซึ่งพี่มดจะจะเรียกร้องตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถามฉันบ้าง
กับเพื่อนๆว่าถามตรงนี้ใช่ไหม
บอกเป็นยังไงพี่ดูหล่อไหมอย่างเงี้ยน้องที่มาน่ารักไม่ค่อยถามถามแต่ บิวกิ้น
แล้วแล้วอย่างนี้ยังไงครับพี่อย่างเขาถามว่าบิวกิ้นยังไงพี่มดตอบว่ายังไงคะ
ก็ดี
แค่นั้น อ่ะเราเราต้องพยายามเก็บความลับเนาะ
บิวกิ้นน่ารักค่ะน่ารักน่ารักน่ารักกับน้องฮิมาเนาะ
ให้เขามาดูในโรงแทน
แกล้งเก่งมาก
เหรอคะ
โยนเกมตลอดเวลาให้คนอื่นรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องพัดก็โดน โดนเลี้ยงฮิมาทั้งกองเลยค่ะ
พี่อยากจะบอกอะไรไหมเรื่องนี้
ใช่พี่ดูเนี่ยตัวดีเลยครับชอบแกล้ง
ยังไง
ทุกคนเลย
บิวกิ้นเขาชอบเล่นกับน้องฮิมาวาริแต่ว่าภาระเขาเยอะไงเขาก็เลยจำเป็นจะต้องไปฝากคนนู้นคนนี้เล่นต่อ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวถามพี่มาวารีดีกว่า พี่พี่เต้นขอคุยหน่อยนะคะพี่มาวารีเป็นยังไงบ้างคะมีมีใครมาบอกว่าหนังน่าดูไหม พูดกับหนูไหม ใครคะ ใครเพื่อนคุณครู เพื่อนเหรอเขาบอกพี่มาว่าไงคะ หนังน่าดูมาก
อยากไปดูค่ะ
เออเพียงเท่านี้ก็ถือว่ามากแล้วนะคะสำหรับน้องฮิมาวารีนะคะเราไปต่อเลยดีกว่านะคะมาถึงนักแสดงหน้าใหม่ของเรานะคะเบียดคู่กันมากับน้องฮิมาวารีนะคะยายแต๋วค่ะเรื่องแรกในชีวิตกำลังจะถูกฉายให้กับคนได้ดูแล้วทั่วประเทศเลยนะคะ ยายแต๋วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ เพราะไม่เคยเล่นหนังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยมาเล่นเป็นตัวเอกด้วย
ค่ะ
ในชีวิตเพิ่งเรื่องเรื่องนี้เรื่องแรกนะคะ
ค่ะแล้วคนรอบข้างยายแต๋วพูดว่าไงบ้างไหมคะพอเห็น trailer ออกไป เห็นตัวอย่างออกไป
ทุกคนก็บอกว่าอยากดูค่ะ แล้วตะกี้นี้ที่ที่ออกมาจากรอบแรกนะคะ ก็มาบอกว่า คุณยายผมไม่เคยร้องไห้เลยนะ แต่เรื่องเนี้ยคุณยายเอาน้ำตาผมไปน่ะ
ไวรัลแล้วค่ะ <laughs> ก๊อปปี้นี้ไวรัลแน่นอนนะคะคุณยายเอาน้ำตาคนบิวกิ้นบ้างนะคะ
ครับ
สองคำถามกิ้น
ครับ
คำถามแรกเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย ค่ะ เขาบอกว่าการเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์คือหนึ่งในความฝันของกิ้น
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเราทำความฝันสำเร็จแล้วอยากจะบอกอะไรกับทุกคนคะ
ต้องเป็น นักแสดงนำภาพยนตร์ จี ดี เอช ด้วยนะครับ
เออ
มีโอกาส ครับก็ ก็ดีใจนะครับผมว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วผมก็เติบโตมาใน ในบ้านของนาดาวอะไรเงี้ยครับผมนาดาวบางกอกอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าทุกๆคนก็ ก็รักแล้วก็ใฝ่ฝันในการแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าการได้เล่นหนัง จี ดี เอช มันเป็นเหมือน เหมือนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของของนักแสดงทุกๆคนอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่ผ่านมาหลายปีแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มา ทำจริงๆครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนุ่มคนนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีโชว์พิเศษจากหนุ่มบิวกิ้นนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยขอเชิญทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือกับทีมนักแสดงผู้กำกับและก็โปรดิวเซอร์ด้วยนะคะ ทุกท่านเชิญพักผ่อนก่อนยกเว้นกิ้นนะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยเชิญเลยเชิญเชิญยายแต๋วด้วยนะคะแล้วเชิญยาย พี่กิ้นอยู่ก่อนพี่กิ้นพี่กิ้นอยู่เกริ่นนิดนึง <laughs> พี่กิ้นเพิ่งไป
ครับขอโทษครับ
ให้แบบว่าวันนี้มีแบบความพิเศษที่จะมามอบให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี้
ครับ
มั่นใจอีกทีนึงค่ะใครนะคะ อ่า ขอเชิญเจ้าตัวเลยดีกว่านะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณโตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครู่นะคะโอเค เดี๋ยวเรายืนคุยกันสักครู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณโต
ครับ
เป็นยังไงมาไงถึงได้มาร่วมแจมในเพลงนี้สวยงามเสมอ
ต้องขอบคุณพี่บิวกิ้นเสมอครับเขาเขา เบลโทรมาหาผมบอกว่า
ค่ะ
เขามีเพลงประกอบ ของเพลงของหนังเรื่องว่าหลานม่าแล้วผมผมได้ดู
ผ่านมา
teaser แล้วผมก็ชอบมากผมอินกับเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแล้วเขาบอกว่าเพลงมีแค่เปียโนตัวเดียว
อ่า ค่ะ
โตเล่นให้ได้ไหมครับโตถามว่าได้ครับเอาวันไหนครับ
ค่ะ
อ๋ออีกสามวันบิวกิ้นจะอัดร้องแล้วครับ ผมบอกว่าได้เลยครับงั้นส่งมาเดี๋ยวอัดจากอัดที่บ้านแล้วเดี๋ยวส่งกลับไปให้ครับ
ก็คืออ่านให้ได้เลยใช่ไหมคะ
ตอนอัดมายังไม่มีเนื้อร้องเลยครับ
แล้วคือตอนนั้น brief ยังไงอะคะทางทางคุณเบลหรือว่าทางทางพัทเขาได้ brief อะไรกับทางโตยังไงคะ
ก็
อะไรอะไรนะครับ
เหมือน เหมือนได้ brief ยังไงที่บอกว่าจะไม่มีเนื้อร้องเนี่ยแต่ว่าที่คุณโตเล่นเปียโนไปให้
ก็ ส่งดนตรีมาก็ผมคิดว่าด้วยด้วยทำนองที่ส่งมาด้วยการที่บอกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบหนังเรื่องหลานม่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ เราก็พอมีไอเดียอยู่แล้วว่ามันมันควรต้องเป็นแบบไหน
ค่ะอ่ะแล้วในแง่ที่น้องบิวกิ้นเป็นคนถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาค่ะคุณโตเองเนี่ยให้กี่คะแนนคะในแง่ของแบบเสียงร้องแล้วก็การถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงนี้
โอ้ มันถามผมวันนี้อย่างนี้ด้วยเหรอครับ ต้อง
สคริปต์ให้ถามอย่างนี้เลยนะคะ
เขาคือเขาคือบิวกิ้นนะครับ นี่เราได้ร่วมงานกันหลายครั้งครับแล้วก็ก็ดีอยู่แล้วครับก็แล้วก็ขอบคุณต้องขอบคุณอ่าขอบคุณบิวกิ้นขอบคุณทีมงานด้วยที่ที่ชวนผมมาสู่ในเรื่องนี้ครับชื่นชอบอย่างที่บอกชื่นชอบ
ค่ะ
vibe ที่พูดถึงความอบอุ่นในครอบครัวแล้วก็คุณค่าของเวลาที่เราใช้ด้วยกันก็ดีใจที่ได้มีมีส่วนร่วมในในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูการแสดงสดนะคะของเพลงนี้นะคะสวยงามเสมอจากคุณโตแล้วก็น้องบิวกิ้นตอนนี้ทั้งคู่ไปเตรียมตัวก่อนนะคะให้กิ้นไปเตรียมตัว
ใช่ครับผม บิวกิ้นมารายการตั้งแต่ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นโนนายคืออะไร
ค่ะ
เป็นบิวกิ้นน่ารักขนาดที่ผมเชิญว่าบิวกิ้นมารายการพี่ดีไหมรายการพี่ชื่อว่าเป็นโนนไอนะแต่พี่ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
เขามาตั้งแต่ อี พี แรกมาตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้ปกติเรา เวลาเราเชิญใครเราต้องส่ง แบบ reference มาให้ว่าโอเคครับรายการเป็นแบบนี้นะครับ
รายการเป็นแบบนี้ค่ะค่ะ
เขาไม่ได้ถามเลยเขาบอกว่าไปครับพี่พี่ชวนผมไปครับ
โอ้โหใจล้วนๆเลยนะคะแล้วเขาก็เลยเอาคืนนี่แหละค่ะก็ให้คุณโตทำเพลงให้เขาก็โอเคค่ะ
โอ้ยยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวคุณโตคุณโตพร้อมแล้วบอกได้เลยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวรอรอรอบิวกิ้นแป๊บนึง
ได้ได้ได้ค่ะคุณโตคุยกับดิฉันไปก่อนนะคะ
ตอนนั้นตอนที่คุยกับพี่เบลบอกว่าจะให้พี่โตมาเปียโนนี่แบบ พอคุยเรื่องแบบอะไรต่างๆพี่โตบอกว่าส่งสติกเกอร์น่ารักอย่างเดียว คือแบบถ้าถ้าเป็นเหมือนกับว่าขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยพี่โตเขาน่ารักแล้วก็ช่วยตลอดขอบคุณพี่โตมากขอเสียงให้พี่โตหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ โอเคพร้อมจะฟังเพลงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สวยงามเสมอ บิวกิ้นและคุณโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ในช่วงเวลาดีๆสิ่งที่เรามีกัน ที่ยังเป็นรอยยิ้มของเธอที่ยังชัดเจนในใจ ขอบคุณที่คอยประคอง ที่กอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป ในหัวใจของเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคยในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างข้างกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ ที่จะเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
สวยงามเสมอนะคะ คุณโตศักดิ์สิทธิ์และน้องบิวกิ้นกรี๊ดดังๆอีกทีนะคะ ขอบคุณคุณโตมากๆเลยนะคะ ส่งคุณโตก่อนนะคะ ทุกคนนะคะมองมาตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ อ่าทีมงานหลบค่ะ กล้องกลางนะคะทุกท่าน กองทัพเสื้อแดงนะคะเขาบอก ยิ้มให้กับความสำเร็จในวันนี้ของภาพยนตร์หลานม่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในอีกไม่กี่นาทีจากนี้นะคะ เออหนูก็หนูหันหลังเลยที่เขา Photoshop ยากเลยนะคะ จดจำใบหน้าของทีมนักแสดง จดจำใบหน้าของทีมนักแสดง